ในฐานะที่คุณยูเป็นนักพูดเหมือนกันเป็นนักสื่อสารเหมือนกัน
ครับ
คือคำถามเนี่ยถามว่าหนึ่งในทางเลือกต้องมีพรรคลุงถามเนี่ยมันพูดว่าพรรคลุงแต่ตอนที่คุณภูมิธรรมตอบเนี่ยคุณภูมิธรรมตอบว่าตนบอกว่าในขณะนี้ทางเลือกที่ดีที่สุดคือไม่มีลุงไม่มีคำว่าพรรคนะไม่มีลุงก็แปลว่าไม่มีแค่ประยุทธ์กับประวิตรนะใช่ไหม
อืม เลี่ยงบาลีเลี่ยงบาลีเลี่ยงบาลี
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขาไม่ได้ปฏิเสธสี่สิบเสียงกับสามสิบกว่าเสียงนั่นนะ
ใช่
เพราะเขาบอกว่าไม่มีลุงนี่
ใช่
ลุงนี่คือลุงไหนก็ได้นะเว้ย <laughs> ว่าถึงเวลาผมหมายถึงลุงเจี๊ยบแถวบ้าน ที่เขาขายไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยกับลุงลุงโจกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือ คือเหี้ยถ้าเกิดว่าแม่งมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ
เออไอ้ที่ไปทางนี้ได้เลยนะเว้ยคือแม่งอะไรก็ได้นะเว้ย
เออคือถ้าถ้าถ้ามาถึงจุดนี้เราเจอเพื่อไทยในทรงนี้แล้วอ่ะ
เออ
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 คือท้ายที่สุดแบบพอถึงวันจริงๆก็แบบเอ้าเราไม่ได้บอกนี่ครับว่าลุงไหน
แม่งตั้งโต๊ะเลย ผมไม่ได้บอกว่าลุงไหนนะครับลุงที่ผมบอกนี่คือ
เอากันชัดๆนะครับ
<laughs> เออลุงขายมีเกี๊ยว
เออว่ะ
ถ้าถามว่า
ลุงลุงอะไรก็ได้
ถ้าถามว่าเราจะร่วมกับลุงไหมตอนนั้นที่เราเคยพูดไปเราไม่เคยชี้ชัดๆว่า
อืม
เออ
ลุงไหนนะครับ
เออ
อืม
ที่ผมพูดไปเนี่ยผมหมายถึงลุงจก นะครับผมลุงจกขายขายไก่แดงอยู่ข้างทาง
<laughs> ลุงจก ขายไก่แดงแล้วตรงนั้นมันเสียสุขภาพไปกินไก่
ขาย มันเสียสุขภาพ
เออ
เออ
เราก็เลยบอกว่าเราไม่เอา
เออ
ถ้าถามว่าลุงจกเป็นใคร
เออ
เออ
ลุงจกก็เป็นผัวยายจิกหลานตาจงไงเออ
เออเออ
เอ้านี่คอมเมนต์บอกแถไปเรื่อย
ทีหนึ่ง เออ
ก็มันอาจจะเป็นอย่างนั้น
ใครจะไปรู้อาจจะหมาย
เออ
ใครจะไปรู้
ถึงว่าอ๋อหมายถึงลุงชวนหรือเปล่า
ไม่
ลุงชวนไหม
ไม่น่าใช่
ลุงลุงลุงบัญญัติอะไร
เออ
ลุงจก
อย่างเงี้ยเออ
เออลุงจกกับลุง
ลุง
ลุงจก
เจี๊ยบ
จกผัวยายจิก
อ๋อโอเคเออครับ
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
เออหลานชื่อไอ้จุก
ผม อ่า
อยู่จังหวัดพิจิตรเออ
อ่าครับผม
เนี่ยคุณเขามันไม่ชัดเจนอะไรเลยอ่ะ
โอ้โ
เออ
คำว่าลุงนี่แม่งโคตรกว้างเลยนะ
ห เออว่ะ
เออเออ
เออใช่ป่ะ
เออนะฮะ
มาเอ้ยติดล้อเล่นไม่ทำอย่างนั้นหรอก
นี่นี่
เราเล่นเราเล่นการ
แล้ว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 มีคนบอกว่าพีคกว่า
การละครเวที เออไหน เออ
พอถึงเวลาไม่มีสองลุงไงหรือ
เออ เออ
มา
ไม่มีหนึ่งลุง
เออ
เออ
อ้าวใครอ่ะ
เออ
เออ
ลุงเสรีพิสุทธิ์
ทิ้งเขาเหรอ
ทิ้งเขา
ทิ้งเขาได้
เออ
ทิ้งเขา
ยังไง
โอ้โห
โอ้โห
ทิ้งเขาได้ยังไง
โอ้ยเขาลุยให้ขนาดนี้
โอ้โห